สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราเจอคู่มืออะไรใหม่ๆเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคย หรือแบบว่ามีศัพท์เทคนิคเยอะๆ อย่างคู่มือเครื่องจักร คู่มือการแพทย์ หรือแม้แต่คู่มือรถยนต์ ถ้าแปลมาไม่ดีนี่อาจจะเกิดปัญหาได้เลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องบริการแปลคู่มือกันค่ะ ที่เขาเน้นเรื่องความเชี่ยวชาญความแม่นยำเป็นพิเศษเลย
ใช่เลยครับ การแปลคู่มือเนี่ยมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนคำไปตรงๆนะครับ แต่มันต้องเข้าใจเนื้อหาเฉพาะทางแบบลึกซึ้งจริง ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลหรือพวกขั้นตอนคำเตือนต่างๆเนี่ยถูกถ่ายทอดไปครบถ้วน ถูกต้อง ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานด้วย
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ บริการที่ว่าเนี่ย Pawano Translation เขาครอบคลุมคู่มือหลายแบบมาก ๆ เลยค่ะ มีทั้งคู่มือเครื่องใช้ไฟฟ้า คู่มือปฏิบัติงานคู่มือเครื่องจักรโรงงาน รถยนต์ คู่มือบริษัท หรือพวกคู่มือผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็มีคู่มืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับหลายภาษาเลยค่ะ ทั้งอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็มีภาษาเพื่อนบ้านเราด้วย กัมพูชา พม่า ลาว เวียดนาม รวมๆแล้วกว่า 8 ภาษาเนี่ย
จุดเด่นที่น่าสนใจเลยนะครับ คือการใช้นักแปลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง คือคนแปลเนี่ยไม่ใช่แค่เก่งภาษานะ แต่ต้องมีความรู้ในอุตสาหกรรมนั้นๆ ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ลองนึกดูนะครับ ถ้าคนแปลไม่เข้าใจศัพท์วิศวะ หรือศัพท์การแพทย์เฉพาะทางจริง ๆ เนี่ย โอกาสแปลผิด ตีความพลาดมันก็มีสูง แล้วสำหรับบางภาษาหลักๆ อย่างอังกฤษจีนเนี่ยเขามีนักแปลเจ้าของภาษามาช่วยตรวจทานด้วยนะ
อืม อันนี้ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ เพื่อให้ภาษามันสละสลวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ถูกต้องตามบริบทวัฒนธรรมจริง ๆ นี่แหละที่ทำให้งานแปลมันมีคุณภาพสูง แม่นยำมาก
มีการันตีคุณภาพด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีตรวจสอบก่อนส่ง แล้วก็มีเรื่องแก้ไขงานด้วย
ๆ ครับ มีการตรวจสอบงานแปลทุกชิ้นเลยก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า แล้วก็จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ เขาแก้ไขงานแปลได้ไม่จำกัดภายใน 6 เดือนนะครับ
โห จริงเหรอคะ ไม่จำกัดเลย
ครับ แต่ต้องอยู่ภายใต้ต้นฉบับเดิมนะ อันเนี้ยผมว่ามันช่วยลดความกังวลลูกค้าได้เยอะเลยเผื่ออยากปรับแก้เล็กๆ น้อยๆ ทีหลัง แล้วก็การที่เขาเป็นบริษัทจดทะเบียน มีนโยบายรักษาความลับลูกค้า100%อันนี้ก็สำคัญนะ โดยเฉพาะกับเอกสารสำคัญสำคัญ
ใช่เลยค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือได้เยอะเลย แล้วทำไมการแปลคู่มือให้มันถูกต้องเป๊ะๆเนี่ย ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือเรื่องความปลอดภัยกับประสิทธิภาพเลย คือคู่มือที่มันชัดเจนแม่นยำเนี่ยมันช่วยให้คนใช้เข้าใจวิธีใช้ ข้อควรระวัง หรือแนวทางปฏิบัติได้จริง ๆ มันช่วยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดในการใช้งาน ไม่ว่าจะเครื่องจักรหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่
อื ม ใช่ใช่
ซึ่งถ้าพลาดไปเนี่ยบางทีมันส่งผลกระทบเยอะนะครับ อาจจะเรื่องความปลอดภัยโดยตรงเลย
นอกเหนือจากความปลอดภัยแล้วประโยชน์อื่นๆล่ะคะ อย่างเรื่องภาพลักษณ์แบรนด์อะไรแบบนี้มีผลไหมคะ
มีผลแน่นอนครับ การมีคู่มือที่แปลดีเนี่ย มันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ ให้ผลิตภัณฑ์ได้เยอะเลย
อ๋อ ค่ะ
มันทำให้การสื่อสารระดับสากลมีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมือนเป็นการยกระดับความเป็นมืออาชีพไปในตัวด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเกิดสนใจอยากใช้บริการ ขั้นตอนมันจะซับซ้อนไหมคะเนี่ย
ดูจากข้อมูลแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ค่อนข้างตรงไปตรงมา คือเริ่มจากส่งไฟล์ไปให้เขาประเมินราคาฟรีก่อนเลย อันนี้ดี ให้เรารู้ราคาก่อนตัดสินใจ พอตกลงราคากันได้ก็ชำระเงิน จากนั้นทีมงานเขาก็จะเริ่มแปล มีการตรวจสอบคุณภาพภายใน แล้วก็ส่งมอบงานให้ตามกำหนดที่คุยกันไว้ครับ
ฟังดูเป็นระบบดีนะคะ ครบวงจรเลย พอฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอกสารหรือคู่มือต่างๆ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันสื่อสารได้ชัดเจน แม่นยำสำหรับทุกคนที่ต้องใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า บางทีการลงทุนกับการแปลให้มันถูกต้องเนี่ย อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยก็ได้นะคะ ในระยะยาว
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ หรืออาจจะลองมองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดก็ได้ว่า ในองค์กรของเราหรือผลิตภัณฑ์ที่เราดูแลอยู่ตอนนี้เนี่ย ข้อมูลสำคัญเหล่านั้นมันสื่อสารได้ชัดเจน ครบถ้วนในทุกภาษาที่จำเป็นแล้วหรือยัง เป็นคำถามที่น่าจะเก็บไปลองพิจารณากันต่อดูนะครับ